วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคอนเทนต์เรียกว่าเฮียกวนตีนเพื่อนนะ คือพอดีว่าผมเอาของคืนห้องมันใช่ป่ะนี่ จะเอาของคืนห้องมันแล้วทีเนี้ยเบื่อไงแวะมากวนตีนมันหน่อยดีกว่านะครับ กลัวคมคืนแล้วเด้อ ไอโบเดี๋ยวนี้หน้ามึงดูสักๆขึ้นยังวะ มึงได้ทาครีมมั้งปะเนี่ย ฮะ
เป็นเหี้ยอะไร
คิมิโนโตะกิโนกิโนวัตุมาตุมิโตจากวันนั้น ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไรที่เรา ขอเสียงหน่อยครับ วู้ฮู้
ไอ้นี่มึงเหงาเหี้ยอะไรเนี่ย
เหตุผลนั้นมันไม่ใช่คำที่เธอบอกคำที่เธอหลอกแยกไม่ออกจะพูดคำไหนขอเสียงหน่อยครับ
เป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่
ใครก็เตือนอยู่ก็รู้ว่าไม่แน่ใจทุกคนช่วยกันด้านล่างชูมือ เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ ขอเสียงหน่อยครับ กุ๊ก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  ว่าเอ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 วอกันบ้างวอกันบ้างวอกันบ้างลายแบบเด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 
สัมภเวสีไอ้เหี้ยไม่รู้ใครชวนมันมา สัมภเวสีไม่รู้ใครชวนมันมา
วอกันบ้างวอลายแบบขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับผมอยากเห็นคนไทยบินได้ครับผมวันนี้ผมกับดิ๊กป่งโป่งนะครับป่งโป่งฮัลโหลป่งโป่ง เอาละครับตอนนี้ทุกคนกำลังตั้งใจเล่นเกม Apex กันนะครับผม
ไม่บอดไอ้นี่ไม่บอดไอ้นี่ไม่บอด
ก็ วันนี้ไม่บอทนะครับผมตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในสนามรบอย่างจริงจังขึ้นมากกันนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามนักแข่งนะครับว่าเขารู้สึกยังไงที่ได้แข่งในศึกครั้งนี้นะครับผม สวัสดีครับคุณรู้สึกยังไงครับที่ได้แข่งในการแข่งขันครั้งนี้เอเปกนี่คือหน้าตาของนักแข่งมืออาชีพนะครับผมเขาก็กำลังทำหน้าอย่างเคร่งเครียดนะครับคุณรู้สึกว่าไก่ทอดกับ หมูทอดอันไหนอร่อยกว่ากันครับผม ไข่ดาวไข่เจียวคุณชอบกินอันไหนครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปสัมภาษณ์อีกคนต่อนะครับอีกคนนี้ก็จะเป็นนักแข่งหน้าใหม่ในวงการครับผม AKA นุ่นหมูกระโจกครับผม เอาละเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทางไหนดีครับผมตอนนี้ติดทางตอนนี้ทั้งคู่กำลังดุเดือดอย่างมากครับผมโอ้โห นี่นะครับคุณนุ่นก็กำลังเล่นเกมอย่างจริงจังนะครับผมว่า
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
อยากชนะไหมครับในศึกครั้งนี้
ที่นอนนะไอ้เหี้ย
ที่นอนนะครับไอ้เหี้ยเอ้ยเอาคุณโบได้ปิดไฟไปแล้วนะครับพร้อมทำการไล่อย่างจริงจัง ที่คุณปิดไฟใส่ผมนี่คุณรู้สึกยังไงครับผมทำไมคุณต้องปิดไฟฮะ หรือว่าเพราะการแข่งขันครั้งนี้คุณซีเรียสเกินไปครับผม คุณคาดหวังไหมครับว่าจะชนะในศึกครั้งนี้ คุณคาดหวังไหมครับ เดี๋ยวผมนะครับผมคุณนิกนะฮะก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะฮะเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนนะฮะก็เพราะว่าตอนนี้โอ้ผมอยู่ในแถบแอฟริกานะมันก็เริ่มร้อนแล้วต้องขอไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับตอนนี้สวัสดีครับ